สวัสดีครับ แนะนำสินค้ารุ่นใหม่ครับผม อ่า รุ่นราคาประหยัดนะครับ ไม่ถึงหมื่น โครงสร้างจะแข็งแรงครับ เป็นยี่ห้อ X runnIng นะครับ ดีไซน์สวยครับผม สีขาวครับ ขาวดำ ค่อนข้างสวยครับ อ่า นะครับ เริ่มเลยนะครับ อ่า ตรงนี้จะมีการโครงฉีกให้นะครับ ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ มันจะเวลาวิ่งไปตัวนี้จะเขย่านะครับ แต่ตัวนี้จะไม่เขย่าเลยนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรง หน้าจอจะแสดง เวลา ระยะทาง แคลอรี่ ชีพจร ความเร็ว แล้วก็สามารถปรับนะครับ ปรับเล่นเพลงได้ เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ โดยเสียบนะครับ แฟลชไดรฟ์ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะ ก็จะมีเลเวลลัดความเร็วนะครับ Start Stop นะครับ แล้วก็ลดความเร็วเพิ่มความเร็ว ตั้งเวลาได้นะครับ มีโปรแกรมสำเร็จรูปให้สำหรับการใช้งานที่หลากหลายครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะครับ สองฝั่งเลย มีลำโพง safety key ป้องกันการหกล้มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปรับ อ่า stop start ที่ตรงมือจับได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็มี hand pulse ด้วยนะครับ วัดชีพจรของเรา สเปคค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้นะ หน้ากว้างตรงนี้นะครับ สี่สิบเซน ยาวยาวจากนี้นะครับ ถึงตรงนู้นเลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนครับ โครงสร้างจะแข็งแรง มีล้อเข็นเคลื่อนย้ายได้ รุ่นนี้จะสามารถพับเก็บได้นะครับ นี่สามารถพับเก็บได้แบบนี้เลย เข็นเคลื่อนย้ายได้สะดวกครับ มีตัวลูกยางซับแรงกระแทกนะครับของหัวเข่า มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ จะมีการโครงฉีกให้ ตรงกลางก็มีฮะ แข็งแรงแน่นอนครับ ราคาไม่ถึงหมื่น แต่ว่าโครงสร้างค่อนข้างจะแข็งแรงมากครับ นะครับ ดีไซน์แบบนี้เลย ล้ำๆแบบนี้เลยครับ งานเก็บเรียบร้อยครับ สายไฟไม่เห็นครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสายไฟไฟเข้านะครับ ก็เอาลงจะเป็นเฮลิกนะครับ ค่อนข้างลงช้านะครับ ฝากไว้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไว้ให้ลูกค้าพิจารณา ครบทุกฟังก์ชันครับ โอเคครับ